และสาระสำคัญของวันนี้นะครับ เรามีวิธีการแยกโมเดลนะครับของปี ยี่สิบเอ็ด กับปี ยี่สิบสอง นะครับ เผื่อว่าใครไปออกพรีเมียมขับ สอง สีขาวนะครับ จะได้รู้วิธีการแยกดูด้วยตาเปล่าด้วยตัวเองได้ง่ายๆครับว่าเราได้รถปีเก่าหรือปีใหม่นะครับอ่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ sale Best นะครับเดี๋ยววันนี้เบสพามาดูนะครับ Pajero Sport GT Premium สองพันยี่สิบสอง นะครับราคาปรับใหม่นะครับเป็น หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีขาวมุกคันนี้นะครับตกแต่งก่อนส่งมอบนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างและสาระสำคัญของวันนี้นะครับเรามีวิธีการแยกโมเดลนะครับของปี ยี่สิบเอ็ด กับปี ยี่สิบสอง นะครับเผื่อว่าใครไปออกพรีเมียมขับ สอง สีขาวนะครับจะได้รู้วิธีการแยกดูด้วยตาเปล่าด้วยตัวเองได้ง่ายๆครับว่าเราได้รถปีเก่าหรือปีใหม่นะครับอ่ะคันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราพามาดูก่อนนะครับการตกแต่งของคันนี้นะครับคันนี้เป็นของพี่พิชิตนะครับจากพะเยานะครับปกติแล้วนะครับด้านหน้าของรุ่นนี้นะฮะจะเป็นขาว จะเป็นฝากระโปรงขาวนะครับแล้วก็เป็นกระจังหน้าสีเงินตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับและชุดแต่งจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับแต่คันนี้พี่พิชิตนะครับเลือกตกแต่งนะครับด้านหน้าพ่นสีไปก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับก็คือพ่นสีกระจังหน้าและคิ้วด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับพ่นให้เป็นสีดำเงานะครับเพื่อรับกับสิ่งที่เหลืออยู่ครับภายหลังด้านหลังนะครับก็กระจังหน้าดำคิ้วหน้าดำนะครับเพื่อให้ความหล่อนะครับติดตั้งโลโก้ด้านหน้าของแท้จากโรงงานให้นะครับตัวนี้นะครับเราติดตั้งของแท้ให้พร้อมกับชุดแต่งนะครับ Sport Rider M นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้ด้วยเช่นกันนะครับคันนี้ด้านหน้าที่เราเห็นนะครับว่ามีนี่เลยนะฮะโลโก้กระจังหน้านะครับแล้วก็คิ้วพ่นดำนะครับชุดแต่ง มีหนึ่งสิ่งที่สังเกตได้นะครับอันนี้เอาไปสิ่งแรกก่อนที่สังเกตว่าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง นะครับ จี ที Premium ปี ยี่สิบสอง นะครับไม่มีฉีดน้ำล้างไฟหน้าแล้วนะครับปกติแล้วถ้าเป็นปีของปี ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับจะมีตุ่มเล็กๆไว้สำหรับฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับถ้าเป็นปีณปัจจุบันปี ยี่สิบสอง จะไม่มีฉีดน้ำล้างไฟหน้าแล้วนะครับมิตซูได้ตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใครรับรถว่าเอ้ยทำไมมีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้าตอนนี้ที่เหลือนะครับก็คือแค่ขับเคลื่อนสี่ล้อกับ Elite ทั้งสองรุ่นนะครับทั้งขับสองและขับสี่นะครับอันนี้คือวิธีแยกด้วยตาเปล่าจากภายนอกนะครับอ่ะเราแยกด้านหน้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อครับว่าคันนี้ด้านข้างมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับตอนนี้เราอยู่กับด้านข้างนะครับ หลังคาราวหลังคานะครับเสา A หูกระจกคิ้วขอบกระจกยาวถึงด้านหลังนะครับและก็มือเปิดนะครับ ทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนะครับคือการพ่นดำเงาให้กับคุณลูกค้านะครับบางทีลูกค้าถามว่าเบสหลังคาทั้งบานเลยราวหลังคาเสา A ทั้งบานเลยทำไมถึงกล้าพ่นนะครับพ่นไปแล้วไม่กลัวมันแตกมันลอกเหรอครับเพราะงานพ่นมันโอเคสุดแล้วนะครับและเรามั่นใจงานพ่นของเราด้วยว่าเราไม่ได้ใช้สีนอกไม่ใช้อู่นอกมาพ่นให้กับลูกค้า เนี่ยที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับว่างานพ่นเนี่ยพวกหลังคาแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้ากลัวแตกนะ ใช้ไปสีลอกสีร่อนไม่ต้องห่วงนะครับสีที่เราใช้อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งนะเป็นสีที่เบิกตรงจากโรงงานเลยตู้อบที่ใช้นะครับก็เป็นตู้อบมาตรฐานของมิตซูเลยเพราะเราใช้ศูนย์สีของเราในการทำพวกนี้ให้ออกมาหล่อๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะปลอดภัยหายห่วงนะครับพร้อมกับรับประกันให้ด้วยคราวนี้เวลาใครเลือกที่จะพ่นนะครับก็จะมีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยว่าเอ้ยไม่ต้องกลัวว่างานมันจะเสียนะครับตัวนี้นะครับเราทำให้กับลูกค้ามากว่าหนึ่งร้อยคันแล้วนะครับตรงนี้ลูกค้าหมดห่วงได้เลยครับนี่ครับตรงที่เป็นโครเมียมเราจัดการพ่นดำให้หมดนะครับ ของแต่งแท้นะครับนอกจากโลโก้แล้วกันศาสตร์ครับเอาของแท้ไปครับย้ำว่าของแท้เถอะครับเพราะว่าราคาให้มันสมกับราคารถเวลาเราจ่ายตังไปเนอะเราก็อยากได้ของดีๆใช่ไหมครับต่อให้เป็นของแถมเนี่ยลูกค้าไม่ได้ซื้อเพิ่มนะเบสก็การันตีนะครับโลโก้กันศาสตร์มือจับแคปล่าการันตีของแท้ให้แน่นอนครับส่วนด้านข้างนะครับนอกจากที่ว่าจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับที่มันไม่ใช่ของแท้และมันของแท้ไม่ได้ก็คือคิ้วล้อและกาบข้างนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดเดียวกับชุดแต่งนะครับมันไม่สามารถเอาคิ้วล้อแท้มาติดตั้งได้มันคนละทรงกันมันจะทำให้ไม่เข้ารูปกับตัวสเกิร์ตนะฮะเพราะว่าสเกิร์ตมันขึ้นมาสูงใช่ไหมครับอันนี้ก็จัดการแบบนั้นไม่ได้นะครับต้องเป็นชุดแต่งของเขาเท่านั้นล้อนะครับคันนี้นะครับล้อของรุ่นพรีเมียมนะครับจะไม่ได้พ่นดำนะครับนี่ถ้าใครชอบเป็นเพราะพรีเมียมนะครับเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะครับก็จะเป็นรุ่น Plus รุ่นพรีเมียมนะครับกับขับเคลื่อนสี่ล้อถ้าเป็น Elite จะเป็นสีดำนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับอ่ะ เปิดดูภายในสักนิดนึงครับ ใครยังไม่เคยเห็นพรีเมียมขับเคลื่อนสองล้อนะครับภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ นี่เลยเบาะหนังสีดำนะครับ แต่ไม่ใช่กันความร้อนนะฮะจะไม่เหมือนรุ่น Elite Edition นะครับอ่าตัวนี้นะเป็นเบาะหนังสีดำฟิล์มคันนี้ติด สี่สิบ หกสิบ นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าคันนี้ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งจากด้านข้างอ่ะปียี่สิบเอ็ดกับปียี่สิบสองแยกกันยังไงมาดูครับ ปียี่สิบสอง ตัวนี้หายไปแล้วนะครับ ตัวนี้หายไปแล้วตัวเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวานะครับ ปกติแล้วมันจะมีรูปรถนะฮะเล็กๆและคอยมีไฟเตือนสีส้มเวลาขับจริงรุ่นพรีเมียมสองพันยี่สิบสองเฉพาะขับสองเนาะไม่มีแล้วนะครับตัวนี้นะครับถูกตัดออกไปแล้วนะครับแต่ Airbag นะครับจากปีที่แล้วแค่สองลูกเปลี่ยนเป็นเจ็ดลูกให้นะครับตัวนี้ Airbag จากสองเป็นเจ็ดแล้วแต่ตัวเป็นแต่ตัวเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาไม่มีแล้วนะครับอันนี้ให้ลูกค้าได้ทราบนะเผื่อว่าใครยังสับสนสเปคปีที่แล้วกับปีนี้อยู่นะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อครับตัวนี้ด้านหลังตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับด้านหลังแล้วนะครับก็สปอยเลอร์ ครีบฉลามด้านบนนะครับก็ยังคงพ่นดำให้นะครับพวกนี้คืองานพ่นดำทั้งหมดนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับพร้อมรับประกันต่อเนื่องนะครับถ้าใครอยากได้ตกแต่งเนาะตกแต่งลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าต้องการของดีของแท้ออกมาสวยนะครับออกมาแบบทีเดียวจบนะครับไม่ต้องมาปวดหัวนะครับกับการแก้งานก็แนะนำครับว่าเพิ่มต้นทุนอีกนิดนึงนะฮะให้รถของเรานะครับใช้กันยาวๆนะครับก็ตกแต่งทีเดียวจบใช้ยาวๆได้นะครับอ่ะงานพ่นสีครับพ่นให้นะครับ ตัวนี้เป็นครอบมือเปิดนะครับตัวนี้ จะถอดของเก่าที่เป็นโครเมียมออกและใส่ตัวนี้ไปนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยยอดนิยมนะครับกันรอยฝาท้ายนะครับ นี่ครับเวลาก้าวขึ้นลงนะฮะโค้งขาไม่ต้องไปเตะนะครับ ตัวนี้มีกันรอยตัวถังให้นะครับถาดท้ายนะครับ เบาะสามารถพับแบบห้าที่นั่งแบบนี้ได้เผื่อต้องการขนของขนอะไรขนเต็มๆได้เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าเบาะภายในพับได้กี่รูปแบบเบสทำคลิปที่รีวิวเฉพาะภายในไว้แล้วนะครับเผื่ออยากไปดูว่าเอ้ยเบาะปาเจโร่พับอะไรได้บ้างพับได้กี่แบบขนอะไรได้บ้าง คลิปนั้นนะครับทำไว้ให้หมดแล้วนะครับเผื่อใครอยากดูภายในของปาเจโร่ลึกๆนะฮะ ชุดแต่งนะครับตัวนี้เป็นของ Rider M เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพี่พิชิตเลือกเป็นแบบท่อกลมสี่อันนะครับก็ ปิดให้ดูอ่ะเพิ่มความหล่อเหลาครับ นี่ครับจะเป็นท่อหล่อนะครับเป็นท่อคู่กลมหล่อสี่อันนะครับเป็นสีขาวตัดเทาเงินนะครับตัดสีแดงครับออกมารับกับตัวถังไฟสีแดงครับรอๆแบบนี้ครับแต่งที่นี่ที่เดียวจบนะครับอ่ะเราดูภายนอกไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราสามารถแยกปียี่สิบเอ็ดกับปียี่สิบสองได้ประมาณนึงแล้วเราไปดูอย่างสุดท้ายที่สามารถแยกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็คือภายในนะครับเราไปดูภายในกันนิดนึงดีกว่านะครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่กับภายในแล้วนะครับวิธีการสังเกตนะครับว่าภายในของปียี่สิบสองเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยเราได้ปียี่สิบสองจริงๆแท้ๆนะครับก็ เหมือนเดิมครับรุ่นนี้ก็ยังย้ำอีกทีนึงครับว่าไม่ว่าจะเป็น Premium Plus Elite นะฮะหรือ Ralliart ทุกอย่างนะครับสามารถแยกปีได้โดยการกดปุ่มนี้ คือดูกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับภาพมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้นะครับนี่เลยนะฮะตัวนี้เป็นภาพมุมมองใหม่นะครับของ Pajero สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับที่มีได้นะครับนี่ครับเราสามารถกดวนดูได้นะครับมุมมองนี้นะครับปียี่สิบกับปียี่สิบเอ็ดจะไม่มีนะครับเพื่อแยกโมเดลรถได้นะครับง่ายๆเนาะเอออย่างน้อยเราจะได้อุ่นใจว่าเอ้ยมันเป็นโมเดลปียี่สิบสองแล้วเราไม่โดนย้อมแมวมาขายแน่นอนนะครับอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงครับหน้าจอของด้านหน้าของรุ่นนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้หน้าจอของหน้าหน้ารุ่นนี้นะครับก็ยังคงเป็นเหมือนรุ่น Elite Edition นะฮะรุ่นพรีเมียมเนาะจะเป็นหน้าจอสามมิตินะครับสามารถปรับได้ด้วยนะฮะ รูปแบบหน้าจอต่างๆนะครับเราปรับรูปแบบเป็นรูปแบบ อื่นให้ดูนะฮะเพื่อความหล่อเหลานะฮะอันนี้ปรับให้ดูสักหนึ่งรูปแบบนะครับเป็นรูปแบบที่สามกันครับ นี่ครับก็จะออกเป็นอวกาศอวกาศหล่อๆเลยนะฮะนี่นี่ครับก็สามารถเลือกปรับ รูปแบบหน้าจอได้นะครับสามารถตั้งค่าต่างๆได้จากเมนูตัวนี้เลยตัวนี้เป็นหน้าจอสามมิตินะครับ สาม ดี ส่วนพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับระบบล็อกความเร็วนะครับเป็นระบบล็อกความเร็วแบบแปรผัน นะครับรุ่นนี้เป็นแปรผันนะรุ่นที่ไม่ได้เป็นแปรผันคือรุ่น จี ที และรุ่น Plus นะครับตัวนี้นะครับจะล็อกตามความเร็วตามคันหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับรับสายวางสายจากปุ่มนี้นะครับแล้วฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นควบคุมนะครับหน้าจอนะครับที่ผู้ขับขี่คือตรงนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็ปรับโหมดต่างๆได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับปรับจากตรงนี้ได้รุ่นนี้มี Navigator ไหมนะอ่ะผมพามาดูหน้าจออีกทีนึงนะครับรุ่นนี้นะครับมี Navigator ให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวกดตกลงก่อนนะฮะนี่ครับ Navigator นะครับมี Navigator ให้ด้วยครับไปไหนก็สามารถ search ได้เลย ระบบเครื่องฟอกอากาศนะครับมีให้นะครับนาโนอีนะฮะนี่ระบบเครื่องฟอกอากาศ รุ่นนี้เอาง่ายๆครับคือรุ่นท็อปเลยนะครับของขับเคลื่อนสองล้อนะครับแค่ว่าถ้าท็อปสุดตอนนี้จะเป็นรุ่น Elite Edition แล้วมาพร้อมกับ Wireless Charge ด้วยนี่ Wireless Charge นะฮะจะมีตัวนี้นี่มาพร้อมกับ Wireless Charge แล้วก็เกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับตัวนี้นะฮะเกียร์เครื่องยนต์จะเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะตรงนี้ Pajero ไม่ได้แยกเนาะเช่นกันครับเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold ครับมีให้เหมือนกันทุกรุ่นนะฮะอันนี้ก็คือ คร่าวๆครับภายในรถนะครับเผื่อว่าใครต้องการดูภายในรถเออโทนเป็นสีอะไรนะครับเป็นสีดำแบบนี้เลยครับเป็นหนังพลาสติกสีดำนะครับตัวนี้ครับเราสามารถดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันด้านหน้าดีกว่าครับ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับคลิปนี้เราก็ได้ความรู้ใหม่นะครับในการแยกโมเดลนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง ครับในรุ่น Pajero Sport จี ที Premium นะครับบางคนนะครับดูมาหลายคลิปนะครับเอ้ยทำไมคลิปนี้ราคาถึงถูกปรับขึ้นนะครับเนื่องจากนะครับความต้องการของตลาดนะครับและค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นนะครับเลยทำให้ราคารถถูกปรับขึ้นนะครับอันนี้เพจทำคลิปชี้แจงแล้วนะครับที่มิตซูแจ้งกำหนดราคาเพิ่มขึ้นมานะครับราคาที่คุณลูกค้าเห็นวันนี้นะครับคือราคาหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปต้นไปนะครับก็รุ่นนี้ถูกปรับขึ้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เลยเอามาให้รีวิวกันนะครับว่าเอ้ยปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแยกกันยังไงตกแต่งและคุณลูกค้าได้อะไรเพิ่มมาครับคันนี้เป็นรถของ คันนี้เป็นรถของพี่พิชิตนะครับจากพะเยานะครับก็ฝากขอบพระคุณพี่พิชิตมากๆนะครับที่ไว้วางใจนะครับออกรถถึงสมุทรปราการนะครับส่วนคลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบฝากพิมพ์หนึ่งเจ็ดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์ในการทำคลิปก่อนนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.